ณิชาสุดแฮปปี้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของแบมแบมลั่นมีแต่คนอยากสิงร่างหนู โดยล่าสุดนางเอกสาวคนสวยณิชาณัฏฐณิชาก็ได้เผยถึงการร่วมงานกับแบมแบม ก็อตเซเว่น งานนี้บอกตื่นเต้นมากและที่ทำเอาแฟนๆต้องกรี๊ดสลบเพราะมีซีนจูบโชว์ความหวาน ให้ได้เห็นอีกมุมที่โตขึ้นของแบมแบม งานนี้ณิชาถึงกับหัวเราะเมื่อแฟนคลับแบมแบมอยากขอสิงร่าง และอนุญาตให้แฟนๆนำรูปไปแปะทับหน้าได้เลย ณิชาบอกตอนที่ได้รับชวนก็ตื่นเต้นเป็น เอ็ม วี ที่ดูจากบอร์ดแล้วน่าสนุกมากๆ พอได้ทำงานกับทีมจริงๆก็รู้สึก enjoy มากๆ เราลุ้นและตื่นเต้น ว่าทุกคนเห็น เอ็ม วี แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ตอนแรกต้องปิดเป็นความลับ ตอนที่แฟนๆช่วยกันทายว่าเป็นใคร ใครเป็นนางเอก ดูแล้วก็ลุ้นๆว่าเขาจะทายเป็นใครบ้าง มีอะไรอยากบอกแฟนๆเขาไว้ไหม ณิชาบอกก็อย่าสิงหนูเยอะนะคะ หัวเราะ หนูเห็นนะมีคนบอกว่ารอสิงอยู่ ให้หาพระดีๆไว้ด้วย ใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหนูด้วยค่ะ
รับชวนไปก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าแบบเออเป็น เอ็ม วี ที่ ดูจากบอร์ดแล้วแบบน่าสนุกมากๆ แล้วพอได้ไปทำงานกับทีมจริงๆ ก็รู้สึก enjoy มากๆค่ะ ลุ้นค่ะ ตื่นเต้นอยากรู้ว่าแบบถ้าคนเห็น เอ็ม วี แล้วเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ ก็ต้องปิดค่ะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องรอให้โปรเจกต์มัน run ไปตามงานของเขาด้วยก็สนุกค่ะ เพราะว่า มันพูดได้เยอะหรือเปล่า แต่ว่าใน เอ็ม วี ได้ได้ลองเล่นได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ทีมเขาทำงานแบบเร็ว แล้วก็น่ารักกันทุกคนเลยก็ enjoy มากค่ะ เป็นไปตามเพลงตามเนื้อเพลงอะไรแบบนั้น ก็ทุกช็อตแล้วกัน ไม่ไม่ก็จริง ๆ เอ็ม วี สวยค่ะ สวยทั้ง เอ็ม วี เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะ คนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมนะคะอย่าสิงหนูเยอะนะคะ <laughs> น่ามีคนบอกว่าแบบเออรอรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เออใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ